ได้ที่สนามเด็กเล่นแต่ไปยืมรถพ่อก่อน
วันนี้แม่จะพาหนูไปเล่นที่สนามเด็กเล่นกัน
แม่ไปยืมรถพ่อ
ว้าว วันนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่อไปกันดีกว่า
แง่เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ไปกันเลย
เย่ จีจู
ระวังหน่อยนะคุณแม่
โอเคแม่แม่แม่ มอเตอร์ไซค์นี่มันอันตรายใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณแม่ขี่เบาๆนะ
เฮ้ย โอเค เสร็จแล้วเอานั่น
เย
แม่
้
พี่ชายอยู่นั่นไง พี่ชายนั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไอชอบดื้อเนี่ยแอบมาเล่นคนเดียวตลอดเลย
อยู่นู่นเนี่ย
เนี่ย ออกมาเล่นคนเดียวตลอดเลยนะ ดูซิแม่พูดก็ไม่สนใจเดินหนีไปเลย
เอา โอ้ยจะเล่น แม่ผมจะเล่นที่สนามเด็กเล่นต่อไปไป ไปไปไหนก็ไปไป
ก็แม่กับน้องก็จะพาน้องมาเล่นเหมือนกัน
ทำไม เล่น เล่นคนเดียวก็ไม่ไม่สนใจใครเล่นคนเดียวก็ไม่ง้อ
อยากเล่นคนเดียวก็เล่นไปเลย แม่จะเล่นกับน้อง
โอเค
วิ่ง
ไปลูก
สนุกมากเลยค่ะ
เล่นมาโยกไหม
โอเคค่ะคุณแม่
แม่นั่งฝั่งนี้นะหนูไม่นั่งฝั่งนู้น
ได้เลย เย้ สนุกจังเลย
อีได้เหรอ แม่ขอเล่นด้วย
อยากจะมาเล่นกับแม่กับน้องแล้วเหรอ
ใช่ผมอยากเล่นมาโยกผมจะเล่นคนเดียว
เดี๋ยวให้แม่ลุกให้หนูเล่นกับน้อง
ผมผมไม่เอาผมจะเล่นคนเดียว
เล่นไงมันต้องเล่นสองคน
คน แม่ดูแม่ดูหนู แล้วมันนอนยังไงมันนั่ง
เอาแม่ลงให้แล้วเนี่ยจะเล่นคนเดียวยังไง
ดู แม่ดูหนู นี่ฉันก็ได้แล้ว
เล่นคนเล่นมาโยคนเดียวเฉยเลย
นี่เอ้าเราลอยได้ไงอะลูก น่ะพี่ชายหนูลอย
เออ เล่นพิสดาร
<laughs> แม่
ขึ้นอันนี้กันดีกว่า
โอเคแม่ในเขาวงกตมันมีตังค์ด้วยนะ
เหรอ
ใช่แม่ลองเข้าไปดูสิ
ไหนอ่ะ เดี๋ยวแม่เข้าไปเก็บตังค์ก่อนดีกว่า
นี่ไงแม่
โอ้โห
ลอย
เก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวเอาตังค์ไปไปกินอะไรดีนะวันเนี้ย
แม่ แม่หนูเบื่อรถมอเตอร์ไซค์สีแดงว่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเอามอไซค์ไปทำสีกันดีกว่า แล้วเราจะไปกินอะไรดีเราได้ตังค์แล้วเนี่ย
แม่ เออหนูอยากกิน ซูชิ
โทชิอีกแล้วเหรอ
ใช่
โอเค
ก็หนูมันอร่อยนี่นาชูชิมันมีน้ำจิ้มมันก็เลยกินกิน
เอารถเอารถไปทำสีก่อน
โอเค
แล้วค่อยมากินชูชิ
แม่ค่ะหนูจะเอารถมอเตอร์ไซค์เป็นสีอะไรนี่หน้าเลือกก่อน เลือกก่อนหน้าอีเอา
เอาเป็นสีอะไรดี
แล้วหนูเลือกเองค่ะ เอาไหนดีอ่ะ
เอารถมาทำสีใหม่ดีกว่าจะได้สวยๆเป็นไงสีฟ้า
สวยมาก
ว้าวไปกันเลยไปกินชูชิกัน
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อยู่ตรงไหนเอ
เงี้ย่
ย
เงี้ย โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยกระเด็นเลย
มัวแต่เล่นนะแม่ แม่มัวแต่เล่นอ่ะเงี้ยเงี้ย
<laughs> ไปทางไหนดี ไหนอ่ะทำไมหาร้านไม่เจอ
แม่เดี๋ยวแม่หนูตรงนี้
อ้าวเจอแล้ว
อุ้ย เกือบชน
ใครอ่ะใส่ชุดสีชมพูมาเลย
เขาเขาเป็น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 คนขายของ
เหรอ
ใช่ แต่เขาไม่วันนี้เขาไม่ค่อยไม่ขายของเขาเบื่อเหนื่อยเขาเหนื่อย
อืมเขาเหนื่อยใช่ไหมเขาหยุดใช่ไหม
ใช่เขาอยากหยุดเขาเขาอยากเดินนั่งมาทำงานไง
โอเคกินชูชิหน่อยค่ะ
โอ้ยสาวๆมาแล้วทำไมแต่งชุดกันสวยมาดิ
สวยไหมคะ
สวย สวยทุกคนแหละ
แต่งชุดมากินซูชิค่ะ
โอ้ยคนคนนี้แต่งชุดอาเนียเหรอสวยกันทุกคนนั่นแหละ
เออ
แม่หนูอยาก
มาแล
อยากนั่งอย่างนี้
้ว ซูชิมาแล้วหน้าปลาแซลมอนด้วย
แม่หนูกินชูชิปลาแซลมอน แม่กินชู
แม่ก็กินปลาแซลมอนเหมือนกัน
แม่กินปลาฉลาม
<laughs> โอ้มีน้ำซุปให้ชดให้ซดด้วยเหรอเนี่ย
ใช่มัน มันมีมันต้องมีอยู่แล้วมันเขาบอกเขาให้เรา เอาเอาสองอย่างมาเลย แม่ทำไมกินหมดเร็วจังเลย
แม่อิ่มแล้วลูก
ไว้บายนะคุณเชฟ
บ๊ายบาย แม่ขี่รถไปเที่ยวไหนกันดีวันเนี้ย
แม่แม่ขา แม่
ว่ายังไงคะ
หนูหนูอยากไปไป ไปบ้านแมวอ่ะ
จะไปบ้านแมวเหรอ่
ใช
ไปแวะร้านสะดวกซื้อก่อนดีกว่า
โอเค
มีอะไรน่ากินบ้างนะวันเนี้ย
ฉันขอชื่อสีสี่อย่างเลย บ๊ายบาย
แม่ซื้ออะไรมาบ้างอ่ะ
แม่ไม่บอก <laughs> ก็แม่ แม่ไม่มีตังค์เลี้ยงข้าว
เหรอ
ใช่ เอ้าคุณเจนนี่มา มา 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 มาตลอดเวลาเลย คุณเจคนนั้นเสื้อเหลืองอ่ะ
โอ้ยขับดีๆหน่อย
แง่ แง่
โอ
ทุกคน้
ยขับดีๆหน่อย โอ้ย
แง่
ไปกันเลยโอ้ยโอ้ยเลี้ยวเบาๆสิแม่
ทำไมอ่ะ
มันจะตกข้างทางอยู่แล้ว
มัน
เบาๆเบาๆโอ้ย
นี่นี่นี่
โอ้ ย
ลงแล้วลงแล้ว
แล้วเย้ อุ้ยมีต้นไม้อะไรเยอะแยะเนี่ย
ต้นไม้สีชมพูดอกดอกดอกมันเป็นมันมันเป็นดอกบัว
เด็ดได้ไหมอ่ะ
เด็ดไม่ได้อย่าไป อย่าไปอย่าไปแตะดูได้
ดูได้แต่ห้ามเด็ดดอกไม้ของเขาใช่ไหม
ใช่
เอ่อซื้อตั๋วเข้าเล่นชมแมวหน่อยค่ะ
ได้เลยเอาตั๋วมันก่อนค่ะ
เท่าไหร่คะ
ห้าร้อยค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ อุ้ยแม่
โอเค
แม่แมวเต็มเลย
โอ
แม่
้
แล้วอ่ะ
โอเคค่ะ
นั่น นะ เองนะน้องแมวนอนนะ
น่ารักจังเลยเจ้าแมวสีขาว
ฉันรำคาญอ่ะ ออกไปไกลๆไป
ให้ฉันอุ้มหน่อย
ไอ้เจ้ามันนั่น ทำไมอ่ะ
จะรำคาญฉันทำไม เฮ้ยดูมันเล่นกับหนูดูดูดิ เนี่ยเนี่ยตัวสีเทามันเล่นกับหนูปลอมอ่ะเห็นไหม
มันตีหนู
ใช่
มันตีหนู
เออมันยืนขวางทางหนูปลอมอยู่อ่ะ
มันตีมันตีหนู
<laughs> ใช่โอ้ยแม่อุ้มแมวสีอะไรเนี่ย
สีดำ
โอ้
แม่ ดูตัวนี้สิตลกมากเลยอะ
เออมันเล่นกับหนูดูสิ เออมันจะกินหนูปลอมอ่ะ
มันกินไม่ได้นะมันเป็นของเล่น
เออเนี่ยเนี่ยมันมองมันมองเห็นไหม
คิดว่าเป็นหนูจริงใช่ไหม
ใช่
คิดนูคิดว่าหมูหมึกม่วง
<laughs> ไปดูดิมีตัวอื่นสีอะไรมั่ง
แม่มันม่วงอ่ะ มัน
อุ้ยตัวสีดำก็เล่นกับหนูเห็นไหม
มัน ว้ายลูกอย่าไปดัน
ลูกอย่าไปอย่าไปเหยียบเขา
เหยียบ
โอ้ยเจ้าแมวสีเทา
ฮะแล้วเจ้าของร้านนี้เขาเป็นใครอ่ะ
เขาเป็นคนดูแลแมวเขาเป็นเจ้าของแมวไง
เอ๊ะแต่แต่ มันหน้าเหมือนกันเลยนะ
ใช่เขาเป็นคู่แฝดกัน
เอ๊ะทำไมมันเป็น เอ๊ะคุณครูก็เป็นคู่แฝดอ่ะ
วันนี้ไม่เห็นแมวส้มเลยอ่ะนี่ไงโอ้โหพูดถึงก็มาเลย
ง่า
อ่ะปล่อยปล่อยตัวสีเทาดีกว่า
ง่า
อุ้มแมวส้มดีกว่า แมวส้มมานี่เจ้าอย่าหนีข้านะอุ้ยมีสองตัวเลยอ่ะ
ไม่เอาเอาไปไกลๆปะ
เจ้าอย่าหนีเจ้ามาให้ข้าอุ้มซะด้วยดีเจ้าแมวส้ม
ไปอุ้มตัวนั้นสิตัวนั้นมันมันเป็นแนวส้มนะ นั่นน่ะ
ฉัน
ไอตัวที่ตีอยู่น่ะ
ฉันจะอุ้มแกนี่แหละเจ้าแมวส้ม
เธอจะอุ้มตัวไหนล่ะ
นี่แหละ
ไม่ฉันจะอุ้มเพื่อนฉันนะ
ฉันจะอุ้มแกนี่แหละ
ไม่ออกไปไกลๆ
อุ้มเลย
เอามันหนีอ่ะมันมันมาหาหนูอ่ะแม่เห็นไหม
นี่ไงอุ้มได้แล้วเป็นไงล่ะ
ทำไมเขาทำไมเขาเดินทำไมตัวนี้เขา อุ้มกับขาวคนนี้
อืม โอเค
เงาเงาเงาโอ้ยมันบอกว่ามันบอกว่าแม่สวยอ่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าหมดเวลาแล้ววันเนี้ย บายบาย